สวัสดีครับผมณัฐวิทย์นะครับตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่หน้าโรงเรียนผมนะครับ นี่ และตรงนี้คือป้อมยามและนี่คือดาว อาจจะเบลอนิดนึง ครับทำไมผมถึงยังไม่กลับบ้านล่ะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับผมถ่ายคลิป7วิธีแล้วพอดีว่าแสงมืดเกินไปทำให้เราถ่ายทำไม่ได้คือเอาง่ายๆเราไม่มีแสงพอที่จะถ่าย7วิธีแล้วทำไมผมถึงไม่กลับบ้านเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสถานที่ถ่ายคือไปทำ7วิธีที่บ้านไอตูนแล้วตอนนี้ไอตูนบอกว่ามันจะขับรถเก๋งมารับผมแล้วให้ผมรออยู่ที่โรงเรียน แล้วตอนนี้ เรารอได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วก็ยังไม่มานะฮะ นี่ ทิ้งผมไว้กับดาว ทิ้งผมไว้
รอนานมาก
ทิ้งผมไว้กับดาวแล้วรอนานมากครับผม ครับเดี๋ยวหวังว่ามันจะมาเร็วๆนี้ตอนนี้เสียงรถมา ตอนนี้เวลา 6:40 กว่าๆยังไม่มาเลยครับ เหมือนเดิม ไอ้ตูนกับพี่โอมยังไม่มาเลยครับ นี่นะฮะ ไร้วี่แวว คืออะไรครับ คือนานมากแล้วครับ นะฮะ ฝากไว้ด้วยกับคลิปนี้2 ชั่วโมงเต็มๆครับผมปาไป เดี๋ยวรอมาก่อนตอนนี้ดูวิแววอยู่ว่าจะโผล่มาหรือเปล่าถ้ายังไม่โผล่มาผม จะขับมอไซค์กลับจริงละนี่คือมอไซค์ผมครับผม นะฮะรอไป มาแล้วนะครับนี่มาแล้ว
หลักรอเลย
ดูครับดูครับมอไซค์ผมจอดไว้ตรงนี้นะครับ ขับเข้ามาเลย ยังไงครับยังไง แล้วมึงขับไปไหนอะ เลี้ยวกลับมาครับเลี้ยวกลับมา นี่นะฮะดูความลีลาของมันนะฮะ ดูครับ ปล่อยให้ผมต้องรอนะฮะกับดาว เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอดูมันดูมันเดี๋ยวมันเล่น มันจะเล่นอีก
โบกรถ
ยังไงยังไง
ไปที่ไหนครับพี่
ไปส่งที่พระราม 2
โอจีฮะ
มึงจะขึ้นไหมไอ้สัตว์ลุกขึ้นเร็วๆฮะ
ทำไมช้าจังครับ
ไปสองบ้านนี้ครับ
ฮะ
พาพี่โอมไปขุดถั่วดินอยู่
พระรามสองแพงด้วยเหรอวะ
คือ2 ชั่วโมงเต็มๆครับผม
คือที่ไหน
อ่า
ไม่เคยไปบ้านลำโพง
อ๋อรู้จักบ้านเรา
ไปเลยไปเลยไปต่อ
มึงขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นละ
เสร็จแล้ว
เฮ้ยพี่นัดอยู่ไหนเนี่ย
เมื่อกี้เห็น
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเลยตูนก่อนตูนก่อน
นั่น
กูลืมกุญแจรถไว้ในรถ
มือนึง
เปิดเลย เปิดเลยครับผม
โอเค ผมลืมกุญแจรถนะฮะเดี๋ยวหาย โอเค เอาไอ้เชี่ยล็อกอีก เล่นเชี่ยอะไรเนี่ย มันล็อกเนี่ย อ่ะไปดิ
ไปดิ รออะไรเนี่ยขับดีๆ
ไปเลย เดี๋ยวเราจะเดินทางไปถ่าย7วิธีนะฮะ
ที่ไหน
ที่บ้านตูน
วันนี้เราจะมาเปิดบ้านดูกัน
ใช่ โอเคนะฮะตอนนี้เสียงไม่มืดแล้วเอ้ยเสียงไม่มืด
นี่สิ
เสียง
ตอนนี้เสียงชัดแล้วนะฮะ ตอนนี้เรามีแสงตรงนี้ช่วยส่องเพราะว่าตรงนู้นมืดมากแล้ว รอนานมากครับว่าแสงตรงนี้จะทำให้รบกวนในการขับขี่ใช่ไหมตูน
ใช่แล้ว
น่าเห็นไหม
มันเกี่ยว
เกี่ยวแสงมาส่องตา
เฮ้ยเกี่ยวดิ แสงสองตาดูกูตาบอดอีก
อันนี้เกี่ยวอันนี้สาระอันนี้สาระ
ใช่ไหมฮะ
เอามึงว่าไง
ใช่ใช่ แล้วตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่บ้านไอตูน
ไปทำไม
ก็ไปถ่ายคลิปย้ำถ่ายคลิป
ไม่ต้องกลัวนะครับว่าทำไมกล้องสั่นครับไอสัตว์กูอยู่ในรถ
<laughs> ถ้าเกิดกล้องสั่นนะฮะหรือกล้องมุมไม่สวยนะโทษพี่โอมเลย
เอาเกี่ยวกูอ่ะ
เราไม่เกี่ยวเรามีหน้าที่ตัดต่อแสดงพี่โอม แสดงกับ ถือกล้องครับผม นี่มีอะไรโทษพี่โอมเลยนี่ดูโง่
หัวลุก
ดูโง่ครับผมดูความโง่หัวทุบกับไอ้ตรงนี้ครับ
ไม่เห็นหรอกไอสัตว์
ตูนนี่หมามึงเหรอ ชื่ออะไรวะ
เขาบอกว่าโคตรสวก
ระวังหมากัดด้วย
ชื่ออะไรวะ
โคตรสวกโคตรสวกแค่นี้
ฮะ
ชื่ออะไร
ลิซ่า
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 มึงต้องสู้ได้ถูกลิซ่า
ลิซ่า
ทำไม
เอาดิเอาดิวิมันมีสองตัวปะ ไม่ครับสวัสดีครับ
อันนี้ย้าย
ครับอ๋อยายครับ
สวัสดี มืดไหม
ไม่มืด
แตกไหม
ไม่แตก
จัดไปชัดเลย
เป้าหมายแรกที่เราจะทำในบ้านตูนคือการถ่ายคลิป7วิธี
เจพิธี
จะเป็น7วิธีอะไรเดี๋ยวรอชมกัน
รอชมกันเลย จัดไปครับผม
เดี๋ยว อ่ะเริ่มถ่ายก่อน โอเคนะฮะตอนนี้เราถ่ายคลิปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้พวกเราทุกคนก็ เสร็จภารกิจกันเรียบร้อย
ใช่ครับผม
ตอนนี้กลับบ้านไปเยี่ยมไม่ใช่กลับบ้านไปโรงพยาบาลแพทย์ต่อไปเยี่ยมใครนะพี่
ไปเยี่ยมตาผมตาพี่เอง
ตาพี่โอมป่วยนะฮะ
เปิดแล้ว
แล้ว
เปิดบลูทูธ
ตากับยายพี่เป็นอะไรกัน
ไม่จบไม่สัตว์
ไม่จบ
เดี๋ยวกูเคลียร์กับบลูทูธกูก่อน
เอาง่ายอาตากับยายพี่เป็นอะไรกันนะ พูดอะไรอะตากับยายพี่เป็นอะไรกันนะตอบมา
เป็นผัวเป็นเมียกันไงฮะ
เอาแล้วลุงกับป้าเป็นอะไรกัน
ลุงกับป้าก็เป็นผัวเป็นเมียกัน
เปิดเพลงเปิดเพลง
เอาแล้วตากับยายลุงกับป้าเป็นอะไรกัน
เอ๊ะก็เป็นญาติอย่างงี้ฮะ
เอา
ถ้ามึงถึงรอบนะกูจะลุกสเตนหีบมึงแน่แล้ว
แล้วพ่อกับแม่พี่เป็นอะไรกัน
ผัวเมียไงฮะ
เอาแล้วพี่เป็นอะไรกับลุงกับป้าพี่
ก็เป็นญาติไงฮะ
อะพี่เป็นญาติลุงกับป้าพี่ไม่ใช่เป็นหลานเหรอ
ก็ญาติกันไงเขาเรียกว่า
ลุงกับ
ไม่จบไปเลย
ปู่เป็นอะไรกัน
ฮะ
ลุงกับปู่เป็นอะไรกัน
ลุงกับปู่อะ
อ่ะฮะ
ลุงกับปู่ก็เป็นพ่อลูกไง
ฮะเป็นพ่อลูกกัน
เออ
อ๋อปู่นี่คือเป็นลูก
ปู่กูเป็นพ่อลุงกู
อ๋อ
ลุงกูเป็นพี่ของพ่อกู
แล้วพี่เป็นอะไรของปู่พี่
ก็เป็นหลานไง
แล้วพี่เป็นอะไรของลุงพี่อีกอะ
ก็เป็นหลานไง
แล้วคนที่ป่วยนี่เป็นอะไร
เป็นตากูไง
เอ้า
ฟังนี่นะไอ้ควายธนทวิทย์
ฮะ
มึงฟังนะมันมีสองครอบครัวไอ้ควาย
อธิบายให้จบอ่ะ มีสองครอบครัว
มีสองครอบครัวครอบครัวฝั่งแม่กูอะคือตายายใช่ไหม
อ๋อ
แล้วครอบครัวฝั่งพ่อกูอะ คือพ่อคือปู่ย่าใช่ไหม
อ๋อแล้วครอบครัวของพี่คือใคร
ครอบครัวของเขาทั้งสองไง
เอ้าทั้งสองเอ้าแล้วพ่อกับแม่พี่คือครอบครัวของพี่ แล้วปู่กับย่าพี่เป็นครอบครัวของใคร
ครอบครัวของกูไงรวมกันไงญาติกันน่ะ
แล้วเมื่อกี้พี่บอกแบ่งกัน
อะไรนะ
ไม่ใช่คนข้างบ้านเหรอ
แม่ไม่ใช่คนข้างบ้านเหรอ
ตีนอะไรครอบครัวอะไรกันในหากินข้าวกันกินข้าวแอบเดียวกันเนี่ย
เอ้าสรุปเลยปู่กับย่าตากับยายเป็นอะไรกัน
ปู่กับย่ากับตากับยาย ก็เป็นอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะ
นั่นเห็นไหม
ญาติกันไง
ญาติ
คือลูกของลูกอ่ะแต่งงานกันใช่ไหม
อ๋อลูกของลูกแล้วเป็นลูกของลูกสมมติว่าพี่
เขาเรียกว่ารวมเครือญาติใช่ไหม
รวมเครือญาติ
อะไรวะเขาเรียกว่ารวมญาติผัวกับเมียแม่งรวมกัน
อ๋อ เอ้ารวมญาติผัวกับเมียเอ้าก็ต้องมีผัวหลายคนสิ เมียก็ต้องมีเมียหลายคนสิ
ไอ้ควาย
เอ้า
มึงเลยหา
กูไม่เข้าใจไงกูเลยถามใช่ไหมตูน
ใช่แล้ว
พี่โอมพี่งงเนี่ย อยู่ที่โรงพยาบาลแพร่แล้วแต่ว่าพี่โอมดันไม่รู้นะฮะไม่รู้ว่าอาคารตาอยู่ไหน ตอนนี้พี่โอมกำลังโทรหาตาอยู่ ป้าเหรอ
โทรหาป้าตารับโทรศัพท์ไม่ได้ตาป่วยอยู่
โอเคนะเดี๋ยวโทรหาตาโทรหาป้าก่อนโอมเป็นรายการเดี๋ยว
ตังหมดอะ
ค่อยถาม
มีตังค์บ้าง
ฮะตังมีอยู่พอมีอยู่พี่พอมีอยู่ ตอนนี้5 บาทไหม20ก็มี
หนาวไวสัตว์
20ก็พี่ถามตังค์ใครมีบ้าง
ตังค์โทรศัพท์
มันผิดไหมเนี่ย
นี่แหละ
มันผิดไหม
เนี่ย
โคตรบัดซบเลยพี่
ถามหาตังค์ก็จกแบงค์20ให้ดิ
แต่มันก็ถูกนะ ถ้าถามตังโทรศัพท์ตังโทรศัพท์
ก็พี่ถามว่าตังค์อยู่ไหนใช่ไหมครับ เบอร์ไม่ได้
บัดซบ
หนาพี่อ่ะ
ไม่ใช่ด่าโทรศัพท์เนี่ยถือ
โทรนี่นะฮะมาโรงพยาบาลแล้วไม่เตรียมพร้อมนะฮะ เราจะไม่ได้ถ่ายตอนที่เราเยี่ยมตาพี่โอมนะครับเพราะว่า
ถ่ายรูปในโรงพยาบาลเนี่ยมันผิดกฎหมาย
โอเคนะครับตอนนี้เราก็ไปเยี่ยมตาพี่โอมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เขาไม่ให้ถ่ายภาพหรือถ่ายวิดีโอนะครับ ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านละ ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับไม่มีอะไรมาก ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ